หนี้เกษตรหนี้ครัวเรือนหนี้การศึกษาหนี้นอกระบบเราพูดทุกหนี้แล้วแต่ยังไม่มีใครพูดถึงหนี้กองทุนหมู่บ้านเลยนี่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่นะครับกองทุนกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน กองทุนผมจะอยากส่งเสียงให้รัฐบาลเห็นแก่พี่น้องประชาชนนะครับพักการชำระหนี้อีกหนึ่งปีครับหรืออย่างน้อยให้ชำระเพียงแค่ดอกก็ยังดีเพื่อทำให้กองทุนไปต่อได้และประชาชนมีเวลาในการฟื้นตัวครับเรื่องที่สองคือผมมีโอกาสได้สำรวจไฟส่องสว่างที่เป็นปัญหาในเขตหนึ่งพิษณุโลกนะครับครับเรียนท่านประธานครับผมปดิพัทธ์สันติพาดาก้าวไกลพิษณุโลกครับผมได้รับเรื่องจากคุณปัญญาสมศรีนะครับตำบลบึงพระหมู่สองและพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกจำนวนมากเรื่องของหนี้กองทุนหมู่บ้านครับที่จะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ของคนยากคนจนที่กำลังใกล้เข้ามา รัฐบาลมีมาตรการในการพักชำระหนี้กองทุนหมู่บ้านในปีที่แล้วเนื่องจากโควิดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยแล้วก็ช่วยประชาชนได้มาก แต่ว่ากำหนดไว้ว่าจะช่วยผ่อนผันหรือว่าพักการชำระเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งปีเท่านั้นพฤศจิกาปีที่แล้วผ่อนผันนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับ เดือนนี้พวกเขาจะต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกแล้วครับท่านประธาน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าจากการที่ผมสัมผัสกับพี่น้องประชาชนเนี่ยคนรากหญ้านะครับและจากการอภิปรายเรื่องหนี้นอกระบบในสภาเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าสภาพเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นนะครับและตอนนี้การระบาดของโควิดที่ประเทศจีนก็กลับเข้ามาใหม่ หนี้เกษตรหนี้ครัวเรือนหนี้การศึกษาหนี้นอกระบบเราพูดทุกหนี้แล้วแต่ยังไม่มีใครพูดถึงหนี้กองทุนหมู่บ้านเลยนี่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่นะครับกองทุนกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน กองทุนสมาชิกกองทุนกว่า สิบสี่ ล้านคนไม่มีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้จะเกิดเป็นหนี้เสียจะเกิดเป็นเครดิตเสียหายและส่งผลต่อการฟื้นตัวของประชาชนรากหญ้าแน่นอนผมจะอยากส่งเสียงให้รัฐบาลเห็นแก่พี่น้องประชาชนนะครับพักการชำระหนี้อีกหนึ่งปีครับหรืออย่างน้อยให้ชำระเพียงแค่ดอกก็ยังดีเพื่อทำให้กองทุนไปต่อได้และประชาชนมีเวลาในการฟื้นตัวครับ เรื่องที่สองคือผมมีโอกาสได้สำรวจไฟส่องสว่างที่เป็นปัญหาในเขตหนึ่งพิษณุโลกนะครับมีทั้งหมดเจ็ดเส้นทางที่จะรายงานต่อท่านประธานถนนเส้นประตูสามมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามโค้งหน้าประตูหมู่บ้านละอองวิวนะครับที่ตำบลวัดจันทร์ถนนเส้นวังน้ำคูปากดอนครับเป็นอันตรายจากรถขนอ้อยรถกระบะแล้วก็รถในตอนกลางคืนนะครับเส้นริมแม่น้ำน่านที่อยู่ที่บ้านคลองแล้วก็พายชุมพลมีการสร้าง เขื่อนป้องกันตลิ่งแต่ไม่มีไฟส่องสว่างทำให้เกิดอุบัติเหตุมากเส้นหน้าค่ายนเรศวรเส้นหน้าอบตวัดจันทร์แล้วก็เลียบทางรถไฟจากสนามบินไปถึงบึงพระนะครับผมทำหนังสือถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหลายส่วนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแขวงการทางทางหลวงชนบทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานใดบ้างแต่อยากให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นเจ้าภาพในการสำรวจและประสานงานในการแก้ไขครับขอบคุณครับ
ครับ